ก็จะมีประมาณ 4 ประเด็นนะครับที่จะขออนุญาตทำความชี้แจงนะครับ ประเด็นแรกเกี่ยวข้องกับเรื่องของ มาตรการที่มีการประกาศในเรื่องของการควบคุมการเดินทางเข้าออก พื้นที่จังหวัดต่างๆนะครับ ซึ่งณตอนนี้คงจะเข้าใจตรงกันนะครับว่ามีพื้นที่ที่อยู่ในส่วนที่เรียกว่าควบคุมสูงสุดเนี่ย 28 จังหวัดนะครับ ซึ่งเมื่อมีการผ่านด่านคัดกรองนะครับ จะต้องดำเนินการ ตามขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจวัดอุณหภูมินะครับสังเกตอาการ หรือนะครับในการที่จะสอบถามเหตุผลความจำเป็นในการที่จะต้องเดินทางนะครับ ซึ่งในกรณีของพื้นที่ที่ควบคุมสูงสุดนะครับ แล้วก็มีการเข้มงวดเนี่ยในส่วนของที่กระทรวงสาธารณสุขได้เสนอ 5 จังหวัดที่จะต้องเข้มงวดเป็นพิเศษก็คือจังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราด ซึ่งจะต้องแสดงหลักฐานการได้รับอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ในท้องที่ภูมิลำเนาของผู้ที่เดินทางด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีคำถามเข้ามานะครับว่าการที่จะต้องขอการ ออกจากนอกพื้นที่นะครับในการที่จะได้รับอนุญาตเนี่ยจะต้องไปขอที่ไหนอย่างไรได้บ้าง ซึ่งตรงนี้ขอแสดงความ ขอโทษกับทางด้านประชาชนด้วยที่อาจจะทำให้สื่อสารเข้าใจผิดทำให้หลายคนนะครับไปที่อำเภอบ้างนะครับไปที่ศาลากลางจังหวัดบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่จะขออนุญาตสามารถไปที่เจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในส่วนของ เรียกว่าตำบลก็ได้นะครับนั่นหมายความถึงท่านไปสามารถขอได้ที่กำนันหรือในส่วนของหมู่บ้านนะครับท่านก็สามารถที่จะไปขอได้ที่ผู้ใหญ่บ้านได้ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่อำเภอหรือเดินทางไปที่จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนนี้ก็จะทำให้เกิดความเรียกว่าสะดวกนะครับแล้วก็ง่ายขึ้นจากการที่ท่านจะได้ไปขอในเรื่องของหลักฐานการได้รับการอนุญาตจากพนักงานนะครับเพื่อที่จะได้เดินทางได้ตามที่มีความจำเป็นเท่านั้นนะครับอันนี้ขอ ย้ำว่า เจ้าหน้าที่เองก็คงจะต้องมีการสอบถามในเบื้องต้นว่ามีความจำเป็นมากน้อย แค่ไหนในการที่จะต้องเดินทางข้ามจังหวัดนะครับส่วนพื้นที่อื่นๆนะครับ เช่น 49 จังหวัดก็ให้เป็นในส่วนของทางด้าน จังหวัดแล้วก็คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดที่จะกำหนดตามความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งแต่ทั้งหมดตอนนี้ก็คงจะเป็นในส่วนของพื้นที่ควบคุมสูงสุด 28 จังหวัดโดยเฉพาะ 5 จังหวัดที่ผมได้กล่าวไปแล้ว มีอีกประเด็นหนึ่งที่เรียกว่าการต้องมีแอปพลิเคชันหมอชนะนะครับในการที่จะต้องผ่าน ด่านหรือว่าในเรื่องของการตรวจคัดกรองหรือไม่อย่างไรนะครับตรงนี้ก็อยากจะทำความเข้าใจว่า แอปพลิเคชันหมอชนะเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใช้ในการที่จะช่วยในการที่จะตรวจแล้วก็ดูในเรื่องของการเคลื่อนที่นะครับของประชาชน โดยที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ในกรณีที่เกิดการตรวจสอบว่าไปอยู่ที่ใดบางมาบ้างแล้วนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยถ้า เราไม่มีความสะดวกในการที่จะโหลดแอปหมอชนะนะครับก็สามารถใช้ในเรื่องของการบันทึกหรือการแจ้งแผนการเดินทางให้กับที่ด่านหรือจุดตรวจได้นะครับแต่ทั้งนี้ถ้าหากว่าพบว่ามีการปกปิดข้อมูลนะครับแล้วก็ปิดบังข้อมูลโดยเจตนาแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ก็จะถือว่าเป็นความผิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ ไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะนะครับแล้วก็ยังมีการปกปิดข้อมูลโดยเจตนาก็ถือเป็นความผิดนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับว่าถ้าหากท่านเนี่ยมีสมาร์ทโฟนนะครับอยู่ในครอบครองแล้วก็ สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะได้เนี่ยก็อยากที่จะให้คำแนะนำเพิ่มเติมในการที่จะโหลดแอปพลิเคชันแล้วก็ช่วยในเรื่องของการที่จะติดตั้งแล้วก็การใช้งานของหมอแอปพลิเคชันหมอชนะนี้นะครับเพื่อที่จะได้ช่วยกันนะครับในการที่เราจะช่วยลดการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาไม่ให้แพร่กระจายมากขึ้นนะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าณตอนนี้เราไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเข้ามาในเรื่องของการที่จะตรวจสอบหรือว่าในการที่จะควบคุมก็อาจจะทำให้เรื่องของการที่จะต้องไป ตรวจสอบเรื่องของที่มาที่ไปอย่างที่เราเรียกในปัจจุบันว่า timeline ของแต่ละท่านเนี่ยจะเป็นไปได้ด้วยความยากลำบากหรือด้วยความล่าช้าแต่ถ้ามีแอปพลิเคชันหมอชนะแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำให้กระบวนการต่างๆสามารถดำเนินการได้อย่างรวดเร็วขึ้นอันนี้ก็อยากที่จะให้คนไทยทุกคนได้ช่วยกันเพื่อที่จะทำให้ curve นะครับหรือว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด -19 เนี่ยสามารถที่จะควบคุมได้โดยเร็วนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ยังมีการสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมก็คือเรื่องของวัคซีนนะครับก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในส่วนของเป้าหมายของรัฐบาลที่จะดำเนินการเรื่องจัดหาวัคซีนเนี่ยภายในปี 2564 นี้จะสามารถจัดหาให้กับประชาชนให้ได้ครอบคลุมประชากรไทยอย่างน้อย 50% นะครับในจำนวน 50% นี้ก็หมายความว่า 33 ล้านคนจะต้องได้รับการที่ วัคซีนนะครับซึ่ง 1 คนเนี่ยจะต้องใช้ประมาณ 2 โดสซึ่งแต่ละโดสจะมีการฉีดหลังจากที่มีการรับโดสแรกแล้วเนี่ยประมาณ 4 อาทิตย์นะครับ4 สัปดาห์หรือว่า 1 เดือนเพราะฉะนั้นคนไทยทุกคนถ้าต้องการที่จะฉีดวัคซีนจะต้องได้รับ 2 โดสเพื่อให้มีประสิทธิภาพซึ่งณวันนี้เนี่ยนะครับเราได้มีการ เจรจานะครับกับทางด้าน Sinovac Biotech ซึ่งเป็นบริษัทจากประเทศจีนที่จะนำเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับจำนวน 200,000 โดส ซึ่งในกลุ่มแรกที่จะได้รับนะครับก็คือบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขด่านหน้า เช่น อสม.และเจ้าหน้าที่ที่ทำงานภาคสนามในพื้นที่ควบคุมสูงสุดในจังหวัด 28 จังหวัดนะครับที่เรียนไปแล้ว แล้วก็ ที่เหลือนะครับจำนวน อื่นๆนะครับก็จะเป็นผู้ที่อาจจะเรียกว่าเป็นผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคภาวะ ที่เรียกว่า มีประจำตัวอยู่ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานนะครับโรคทางเดินหายใจเรื่อง โรคหัวใจโรคหลอดเลือด โรคไตเรื้อรังนะครับหรือโรคหลอดเลือดสมองเป็นต้นนะครับแล้วก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มแรกที่จะได้รับวัคซีน สำหรับเดือนมีนาคมก็จะเป็นวัคซีนเพิ่มเติมอีก 800,000 โดสนะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า1คนจะต้องได้รับการฉีด2โดสนะครับโดสแรกแล้วโดสที่2ก็คือหลังจาก4สัปดาห์ผ่านไปแล้วเพราะฉะนั้น 800,000 โดสที่จะเข้ามาในเดือนมีนาคมเนี่ยแน่นอนครับเราต้องส่งฉีดให้กับ 200,000 คนแรกที่เราฉีดไปแล้วในเดือนกุมภาพันธ์เพื่อที่จะให้เขาได้รับครบตามโดสที่2นะครับส่วนที่เหลืออีก 600,000 โดสก็คงจะฉีดให้กับทางด้านกลุ่มจังหวัดที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็จะเพิ่มเข้ามาเกี่ยวข้องกับทางด้านชายแดนนะครับ กับประเทศเพื่อนบ้านเราที่ยังมีการติดเชื้ออยู่แล้วก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์อย่างที่เรียนให้ทราบ ส่วนเดือนเมษายนจะเข้ามาเพิ่มอีก1ล้านโดสนะครับอันนี้ก็จะฉีดให้เป็นเข็มที่2กับกลุ่มที่ได้รับการฉีดครั้งแรกในเดือนมีนาคมแล้วส่วนที่เหลืออีกก็จะเป็นเพิ่มเติมให้กับทางด้าน ที่กลุ่มบุคลากรอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับเพราะฉะนั้นภายในเดือน เมษายนนี้นะครับเราจะได้รับวัคซีนเข้ามา2ล้านโดสจากทางประเทศจีนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวัคซีนก็คงต้องได้รับการอนุญาตขึ้นทะเบียนอย.นะครับทั้งในส่วนของประเทศจีนเองแล้วก็เมื่อนำเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็จะต้องมีการได้รับอนุญาตขึ้นทะเบียนจากอย.ของประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วในขั้นต่อมาก็คงจะเป็นเรื่องของที่เราเคยทำ สัญญาล่วงหน้าไว้นะครับกับทางด้านบริษัท AstraZeneca ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการที่เราได้มีการจองซื้อไว้แล้วล่วงหน้าทั้งหมดเนี่ย26 ล้านโดสที่จะเข้ามานะครับเดิมคาดว่าจะเป็นเดือนมิถุนายนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยได้รับการ สอบถามกันเข้ามานะครับก็อยากจะเรียนว่าในส่วนของ26ล้านโดสนั้นน่ะเป็นการที่จะผลิตในประเทศนะครับหลังจากที่เราได้มีการเรียกว่า เตรียมความพร้อมทั้งในเรื่องของ โรงงานเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ครุภัณฑ์เครื่องจักรต่างๆผ่านทางด้านบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ย ขั้นตอนการทดสอบการผลิตเพื่อให้ได้วัคซีนที่มีคุณภาพนะครับมีมาตรฐานเทียบเท่ากับทางด้านมาตรฐานกลางซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันกับโรงงานผลิตทั่วโลกภายใต้บริษัทแอสตราเซเนกาที่ว่านี้นะครับ บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยมีกำลังการผลิตถึง200ล้านโดสต่อปีหรือเดือนละประมาณ 15-20 ล้านโดสเพราะฉะนั้นณปัจจุบันนะครับจะต้องมีการทดสอบนะครับต่อเนื่องกันมาแล้วก็ ทั้งหมดจะต้องมีการทดสอบ5รอบการผลิต แต่ละรอบเนี่ยจะผลิตนะครับห่างกันประมาณ2สัปดาห์ นะครับเพราะฉะนั้นใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ120วันนะครับหรือประมาณ4เดือนซึ่งก็จะเป็นการผลิต60วันและอีก60วันเป็นการตรวจสอบวิเคราะห์คุณภาพนะครับซึ่งทางบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เนี่ยได้แจ้งมาว่าได้มีเริ่มการผลิตรอบแรกแล้วเมื่อวันที่16ธันวาคมที่ผ่านมานะครับและกำลังดำเนินการผลิตในรอบที่2เมื่อผลิตครบ5รอบแล้วเนี่ยจะนำผลยื่นต่อสำนักงานคณะกรรมการองค์การอาหารและยาเพื่อพิจารณาอนุมัติ อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของ26ล้านโดสนี้อย่างที่เรียนก็คือคาดว่าจะได้ประมาณเดือนพฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจากเดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นต้นมาเราก็จะได้มีวัคซีนบางส่วนนะครับแล้วก็เพิ่มเติมก็คือท่านนายกรัฐมนตรีได้ ดำเนินการนะครับให้กับทางด้านกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเจรจาเพิ่มเติมในการที่จะนำเข้ามาวัคซีนอีกประมาณ35ล้านโดสนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมด2ล้านโดสแรกจากทางด้านซิโนแวคนะครับ26ล้านโดสที่จะผลิตได้ในประเทศไทยบวกอีก35ล้านโดสที่ให้จัดหาเพิ่มนะครับก็ใกล้เคียงกับที่ทางรัฐบาลได้ดำเนินการตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องให้กับประชากรได้อย่างน้อย 50% นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ในปี 2564 ก็น่าที่จะดำเนินการได้ตามแผนที่วางไว้นะครับอันนั้นเป็นในส่วนของทางด้าน วัคซีนนะครับ ต่อมาก็เกี่ยวข้องกับทางด้านโควิดอีกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็มีหลายส่วนเองก็แสดงความกังวลในเรื่องของมาตรการที่รัฐบาลจะมีในอนาคตนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ารัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจและก็ทางด้านสาธารณสุขไปพร้อมๆกันและก็อยากที่จะให้คนไทยนะครับได้มั่นใจว่า ประเทศไทยเองก็มีพื้นฐานทางเศรษฐกิจที่เข้มแข็งอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็มีนโยบายทางการเงิน แล้วก็นโยบายทางการคลังที่พร้อมจะดูแลและก็เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ รวมทั้งฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งในเรื่องนี้นะครับทางด้านกระทรวงการคลังนะครับสำนักงบประมาณสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็ได้ติดตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจและการระบาดอย่างใกล้ชิด และก็อยู่ในระหว่างการที่จะพิจารณาจัดทำมาตรการเยียวยา เพื่อที่จะให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในระลอกใหม่นี้นะครับอย่างเหมาะสมต่อไป ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะครับได้มีการชี้แจงเพิ่มเติมมาในเรื่องของจำนวนเงินนะครับว่าทางภาครัฐมีแหล่งเงินทั้งในส่วนของเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นและรายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 จำนวนกว่า 1.39 แสนล้านบาท แล้วก็มีเงินกู้ตามพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2563 ในส่วนที่เหลืออีกจำนวน 4.7 แสนล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นจะมี ในส่วนของ งบที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ แล้วก็จะมีงบลงทุนของรัฐวิสาหกิจในประจำปีงบประมาณ 2564 จำนวนอีก 2.9 แสนล้านบาทที่จะดูแลขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวเลขเองนะครับ ทางด้านสำนักงบประมาณเองก็ได้มีการดำเนินการออกมาเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ทราบถึงการที่จะมี งบประมาณนะครับที่เกี่ยวข้องได้จัดเตรียมไว้ทั้งหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณปี 2564 หรือในเรื่องของการที่จะกันสำรองสำหรับงบประมาณฉุกเฉิน เพื่อรองรับพิบัติต่างๆในยามจำเป็นก็มีการสำรองไว้แล้วนะครับ รวมถึง หากมีปัญหานะครับรุนแรงมากกว่าเดิม ก็ยังมีเงินที่สามารถที่จะช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความที่ แจ้งให้กับทางด้านประชาชนเพื่อให้ทราบในเรื่องของงบประมาณที่ได้เตรียมไว้สำหรับเรื่องของการที่จะเยียวยานะครับ
ท่านโฆษกรัฐบาลคะถ้าอย่างนั้นก็คือยืนยันว่าคนที่ไม่ได้โหลดแอปหมอชนะเนี่ยคือไม่มีความผิดใช่ไหมคะ
ณวันนี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้มีความผิดในลักษณะที่จะดำเนินการนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าท่านมี สมาร์ทโฟนอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ ให้ความร่วมมือนะครับ ก็อาจจะต้องมีการเรียกว่า สอบถามมากกว่าเดิมแล้วก็เพิ่มเติมมากขึ้นซึ่งก็จะทำให้ท่านต้องเสียเวลามากขึ้นนะครับก็อาจจะต้องทำให้ท่านต้องเข้าใจด้วยในการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่แต่ถ้าท่านมีแอปพลิเคชันหมอชนะโหลดเข้าไปในมือถือของท่านแล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะทำให้ทางการเองเขามีความมั่นใจนะครับว่าเรื่องของการ บันทึกหรือการช่วยในการที่ในโอกาสที่ท่านไปติดเชื้อในอนาคตหรือการที่ท่านเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยสามารถที่จะได้รับข้อมูลโดยตรงนะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่มีแอปพลิเคชันหมอชนะเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบก็คือว่าอาจจะต้องมีการใช้เวลาในการที่จะตรวจสอบการเดินทางหรือประวัติไทม์ไลน์ของท่านมากขึ้นกว่าเดิมแล้วถ้าพบว่าท่านพยายามที่จะปกปิดนะครับหรือพยายามหลีกเลี่ยงที่จะให้ข้อมูลข้อเท็จจริงอันนั้นเป็นความผิดนะครับที่เกิดขึ้นเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงพรกฉุกเฉินอยู่แล้วนะครับที่ท่านต้องให้ความระมัดระวังในการที่จะเป็น ความเสี่ยงในการที่จะเกิดการแพร่ระบาดได้จากตัวท่านเองนะครับ
หมายถึงว่าความผิดจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อถ้าเกิดว่าเรา ติดโควิดแล้วการสอบสวนโรคแล้วพบว่าในโทรศัพท์ของเราไม่ได้มีการโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะมาแล้วเราปกปิด
คงไม่ได้ลงไปเจาะลึกในรายละเอียดว่าจะผิดในลักษณะไหนอย่างไรนะครับณตอนนี้ผมเรียกว่าอยากจะขอความกรุณาขอความร่วมมือก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราเอาบอกว่าเป็นความผิดนะครับอาจจะทำให้ประชาชนมีความรู้สึกว่า
ยังไงคะ
กึ่งๆทำให้เกิดความไม่สะดวกสบายแล้วก็จะเป็นแกนบังคับไปแต่ณวันนี้ผมคิดว่าคนไทยเองคงเข้าใจนะครับเรื่องของการระบาดในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนทั่วๆไปด้วยทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่เราอาจจะขอให้ประชาชนได้หลีกเลี่ยงการเดินทางข้ามจังหวัดก็ดีหรือการที่จะหลีกเลี่ยงเดินทางไปในที่ที่มีคนแออัดนะครับอาจจะไม่สามารถทำได้ทั้งหมดหรือทำได้ทั่วถึงเจ้าหน้าที่คงไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะไปตรวจสอบได้ทั้งหมดแต่การที่มีแอปพลิเคชันหมอชนะตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำให้การตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นการผ่านด่านเพราะตอนนี้จะมีการที่จะเรียกว่าตั้งด่านมากขึ้นนะครับในส่วนของการที่จะเข้าจังหวัดของการที่ พื้นที่ควบคุมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีแอปพลิเคชันหมอชนะเนี่ยอาจจะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถที่จะให้ท่านเนี่ยผ่านไปด้วยความสะดวกรวดเร็วแต่ถ้าท่านไม่มีแอปพลิเคชันหมอชนะอาจจะต้องมีการตรวจสอบสอบถามข้อมูลซึ่งอาจจะทำให้ท่านเสียเวลาตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดมีการสอบถามข้อมูลแล้วยังแสดงพฤติกรรมในลักษณะต้องการที่จะปกปิดโดยเจตนาอันนั้นท่านมีความผิดแน่นอน
แต่ว่าเมื่อสักครู่ตอนที่ศบคแถลง คือคนก็ไปเข้าใจผิดแล้วว่าคือการสื่อสารน่ะอาจจะสื่อสารว่าทุกคนต้องมีแอปพลิเคชันหมอชนะถ้าไม่มีก็ถือว่าฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินก็จะมีความผิด
ครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้นะครับก็อาจจะมีการสร้างความเข้าใจเพิ่มเติมในลักษณะอย่างที่ผมกล่าวในประเด็นนี้ก็คงจะไปในแนวเดียวทางกันนะครับสอดคล้องกันนะครับ
แต่ยืนยันว่าวันนี้ยังไงไม่ผิดใช่ไหมคะ
ท่านโฆษกคะเรื่องงบนิดนึงที่บอกว่า
ค่ะ
1.39 แสนล้านบาทเวลาเขียนมันอ่านยังไงคะ ที่งบตัวแรกที่บอกว่ามีเงินชี้แจงอ่ะงบที่เหลือหนึ่ง
อ๋อรายงานในส่วนของงบประมาณที่จะเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ ภาครัฐเนี่ยนะครับมีงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นและรายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทาแก้ไขปัญหาและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดจำนวน
ค่ะ
1.39 แสนล้านบาท
ในเขียนว่า 1.39 แสนล้านบาท โอเคค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็มีผู้เหลือ
นะครับ
โฆษกคะขอเคลียร์อีกรอบหนึ่งหมายถึงว่าคือตอนนี้เนี่ยคนยังไม่ต้องตื่นตระหนกกับการต้องโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะมาแต่ถ้าเกิดว่าใครมีสมาร์ทโฟนก็ขอความร่วมมือให้โหลดไปก่อน
คือคนที่มีความจำเป็นและมีความต้องการที่จะ เดินทางระหว่างจังหวัดดีกว่า อยากที่จะแนะนำให้โหลดหมอชนะ โดยเร็วแล้วก็เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการที่เขาสามารถที่จะผ่าน ด่านคัดกรองได้โดยที่ไม่มีเรื่องของความล่าช้านะครับเพราะว่าถ้า การตรวจสอบนะครับดูแล้วว่าท่านเองก็มีสมาร์ทโฟนแล้วท่านกำลังจะเดินทางท่านมีเอกสารครบทุกอย่างแล้วอันนี้เป็นส่วนหนึ่งเป็นองค์ประกอบอันหนึ่งที่อยากที่จะให้ประชาชนได้ใช้นอกเหนือจากการที่ว่าท่านจะใส่หน้ากากอนามัยท่านจะมีเจลล้างมือท่านจะไม่ไปในที่ที่มี ผู้คน หนาแน่นนะครับแอปพลิเคชันนี้ก็จะช่วยคล้ายๆกับแอปพลิเคชันไทยชนะแต่แอปพลิเคชันไทยชนะเนี่ยเป็นการเช็คอินเช็คเอาท์จากสถานที่ต่างๆแต่ว่าในส่วนของหมอชนะเนี่ยสามารถที่จะ ตรวจสอบได้ว่าท่านไปพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในช่วงระยะเวลา 14 วันที่ผ่านมาหรือไม่นะครับแล้วก็เมื่อท่านสามารถที่จะ มีข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยสามารถทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดูไทม์ไลน์ของท่านได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็เตือนประชาชนคนอื่นได้เร็วรวดเร็วมากขึ้นด้วยนะครับส่วนเรื่องของการที่เรียกว่าจะมีความผิดหรือไม่อย่างไรเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าถ้าไม่มีแอปพลิเคชันหมอชนะแล้วก็สอบถามข้อมูลแล้วยังมีการปิดบังนะครับหรือมีเจตนาที่จะไม่พูดความจริงอันนั้นก็มีความผิดแน่นอนในเรื่องของพรกฉุกเฉินในปัจจุบันนี้แต่ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางข้ามจังหวัดอยากจะแนะนำให้ติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะเพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการที่ท่านจะสะดวกในการเดินทางผ่านด่านจุดคัดกรองต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีแอปพลิเคชันหมอชนะแล้วเนี่ยก็จะทำให้ทุกอย่างมันรวดเร็วง่ายดายขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่มีก็อาจจะต้องมีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งจะทำให้เกิดความล่าช้านะครับส่วนความผิดจะมีหรือไม่หลังจากที่มีการพูดคุยแล้วสอบถามแล้วมากกว่า
แต่ถ้า โฆษกครับ แต่ถ้ามีแอปหมอชนะแล้วปิด GPS เดินทางข้ามจังหวัดก็ถือว่ามีความผิดเหมือนกัน
จริงๆแล้วเนี่ยจะปิด GPS หรือจะปิดอะไรต่างๆเนี่ยโดยเทคโนโลยีแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีการตรวจสอบได้อยู่แล้วนะครับว่าท่านไปอยู่ที่จุดไหนอย่างไรเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ cell site อะไรต่างๆมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเหมือนกับทำให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นมากกว่านะครับถึงแม้ว่าท่านจะปิด GPS ก็ดีแต่ว่า cell site ยังไงก็ฟ้องอยู่แล้วว่าท่านไปอยู่ที่จุดไหนอย่างไรนะครับแต่เรื่องการที่มี GPS เนี่ยมันทำให้บ่งบอกได้ละเอียดขึ้นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพื่อป้องกันการผิดพลาดอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีแต่ว่าท่านไม่ต้องกังวลนะครับว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะนำไปเพื่อที่จะทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลหรือไม่อย่างไรเพราะว่าการที่ทางกระทรวง DES ได้พัฒนาแอปพลิเคชันตรงนี้ออกมาเนี่ยเขาได้มีการดำเนินการนะครับว่าข้อมูลที่จัดเก็บไว้เนี่ยจะลบออกไปภายในระยะเวลาเมื่อไหร่นะครับซึ่งแน่นอนนะครับอันนี้จะมีการดำเนินการเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการที่จะขออนุญาตให้ขึ้น เรียกว่า App Store ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่าอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ให้กับทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขารับทราบแล้วถึงเรื่องของเงื่อนไขความเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับก็ขอให้สบายใจกับข้อเงื่อนไขต่างๆที่ได้ดำเนินการนะครับ
อย่างเรื่องการเดินทางของประชาชนที่ขอออกพื้นที่ ห้าจังหวัดที่เป็นพื้นที่เข้มงวดเนี่ย ตรงนี้เองเนี่ยมีการท่านนายกเองได้มีความกังวลไหมครับว่ามันจะกลายเป็นการอพยพแล้วเอาเชื้อไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ถึงได้มีท่านนายกถึงได้ขอให้หลีกเลี่ยงนะครับการที่จะเดินทางข้ามจังหวัดจริงๆเนี่ยขอ ความ ร่วมมือมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยได้ขอให้ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คือว่าพยายามที่จะหลีกเลี่ยงในการเดินทางนะครับไม่ได้พูดถึงข้ามจังหวัดด้วยซ้ำแม้กระทั่งท่านอยู่ในจังหวัดท่านเองเนี่ยก็ขอให้หลีกเลี่ยงในการที่จะเดินทางหรือว่าตอนนี้เนี่ยการทำงานก็ขอให้เริ่มที่จะทำ work from home นะครับผมเข้าใจว่าในส่วนของราชการเองก็เตรียมตัวที่จะมีเงื่อนไขหรือข้อกำหนดมาให้ในส่วนของเอกชนเองก็จะมีการออก ระเบียบมาให้ว่าให้ work from home ได้นะครับหรือแม้กระทั่งในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับทางด้านหน่วยงานที่อาจจะเรียกว่า ออกมาตรการมาเพิ่มเติมมากกว่าที่สบคเขาได้ออกแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ขอให้ทุกท่านได้ เข้าใจตรงกันก็คือว่าถ้ามาตรการนั้นเป็นการออกมาเพื่อการที่เข้มข้นขึ้นอันนั้นขอให้ยึดมาตรการที่เข้มข้นกว่านะครับเป็นหลัก แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ย มันไม่เข้มข้นหรือว่ามันหย่อนยานกว่าสบคที่ออกมาในส่วนกลางอันนั้นก็ขอให้ยึดในส่วนของสบคเป็นหลักนะครับตรงนี้ก็ขอทำความเข้าใจกันเพราะว่าแต่ละจังหวัดจะไม่เหมือนกันนะครับจากนี้ไปแต่ละจังหวัดอาจจะมีการออกระเบียบออกมาถ้าระเบียบนั้นเข้มข้นกว่าส่วนกลางที่สบคกำหนดขอให้ยึดถือที่เข้มข้นกว่าที่จังหวัดออกมานะครับ
โฆษกคะอย่างพื้นที่ควบคุมสูงสุด 5 จังหวัดที่มีการประกาศไว้เนี่ยเกิดว่าเราเข้าไป 5 จังหวัดนั้นทำธุระแล้วเราออกมา ตัวเราต้องกักตัวไหมคะ
อันนั้นเดี๋ยวรอให้ทางสบคประกาศชัดเจนดีกว่านะครับเพื่อความชัดเจนตรงนั้นนะครับเพราะว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสาธารณสุขเพิ่มเติมเนี่ยผมอยากที่จะให้ทางด้านสาธารณสุขเป็นผู้ที่กำหนดมากกว่าว่าสมควรจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับอันนี้ผมเอาเป็นภาพกว้างๆก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาตประเด็นสุดท้ายนะครับเรื่องของ การจัดงานวันเด็กนะครับ ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับเนื่องจาก ในสถานการณ์ปัจจุบันซึ่งเราทราบกันดีอยู่ว่าเราต้องการที่จะให้ลดจำนวนคนที่จะมาร่วมงานนะครับในการที่จะจัด กิจกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับทำเนียบรัฐบาลเองก็จะไม่เหมือนทุกปีก็คือว่าไม่ได้เปิดให้ทำกิจกรรมนะครับแต่ว่าจะมีการรวบรวมกิจกรรมนะครับในด้านต่างๆจัดทำเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็ร้อยเรียงมาเป็นรายการนะครับเพื่อที่จะได้ถ่ายทอดให้กับ ประชาชนได้ ชมกันนะครับในวันเสาร์ที่ 9 มกราคมช่วงเวลา 10 โมงเช้าถึง 11:30 น.นะครับทางด้าน สถานีโทรทัศน์วิทยุแห่งประเทศไทย NBT นะครับซึ่ง ในเบื้องต้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการบันทึกเทปไว้นะครับคงจะเห็นบางส่วนเมื่อวานนี้นะครับมีเด็กๆและก็เยาวชนมาที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงแรกนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะพาเด็กๆชมนะครับเดินพาชมห้อง ทำงานของท่านนะครับแล้วก็ มี เด็กได้นั่งที่โต๊ะเก้าอี้ทำงานของท่านด้วยนะครับเหมือนกับทุกๆปีแล้วก็ในช่วงที่2นะครับท่านก็จะได้มีการมานั่งพูดคุยกับเยาวชนที่เป็นตัวแทนนะครับพูดถึงเรื่องของความเรียกว่า อยากที่จะมีส่วนร่วมนะครับกับการดำเนิน นโยบายต่างๆของรัฐบาลนะครับซึ่งก็ได้มานำเสนอในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งก็น่าสนใจเลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นเองก็จะมีเรื่องของสารคดีนะครับมีเรื่องของภาพยนตร์สั้นมีเรื่องของนิทานชุดคุณธรรมนะครับแล้วก็มี ในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับทางด้านกระทรวงต่างๆที่เตรียมที่จะมาแสดงที่ทำเนียบรัฐบาลก็ให้เป็นการผ่านวิดีโอ คลิปแทนที่จะนำไปออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์วิทยุแห่งประเทศไทยทางด้าน NBT นะครับขอย้ำอีกครั้งว่าในช่วงระยะเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีของเช้าวันเสาร์ที่ 9 มกราคม 2564 นี้นะครับ ขอบพระคุณครับ